สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนกเอี้ยงนะคะ แล้วก็คุณครู
คุณครูเป้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูจะมาพาเด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวของร่างกายโดยทั่วไปนะคะ ก็จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะคะ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ได้แก่อะไรบ้างคะคุณครูเป้
ยกตัวค่ะ
การยกตัวนะคะ เราจะยกไงคะ
ยก
อ่าเราจะโยกตัวอย่างนี้นะคะ
นี่
แล้วก็
พองกหัวค่ะ
พองกหัวนะคะพยกพองกหัวไปทางไหนได้บ้างคะ ทาง
ข้างหน้า
หน้า ข้าง
ข้าง
หลัง
หลัง
ด้านข้าง
ข้างด้านข้าง
อ่าซ้ายขวา ได้เลยนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ
แกว่งแขนค่ะ
แกว่งแข นใช่ไหมคะ นี่การแกว่งแขนนะคะ
ไปหน้า
ไปข้างหน้าข้างหลังนะคะ และ
ย่ำเท้าค่ะ
ย่ำเท้านะคะ อันนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะคะเด็กๆ และ อีกหนึ่งอย่างก็คือการเคลื่อนไหว
เคลื่อนที่ค่ะ
เคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ก็จะได้แก่อะไรบ้างคะ
การวิ่งค่ะ
การวิ่งนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งกันนะคะ
วิ่งไปด้านหน้า
วิ่งไปด้านหน้าแล้วก็วิ่งไป
วิ่งถอยหลังค่ะ
ข้างหลังวิ่งไปทาง ซ้า
ซ้า
ย วิ่งไปทาง
ย ขวา
ขวา อ่านอกจากนี้ก็ยังจะมีการ
เดินค่ะ
เดินนะคะ การเดินเราจะเดิน
ไปข้างหน้าก็ได้
ไปข้างหน้าก็ได้
เดินถอยหลังก็ได
เดิน้ถอยหลังก็ได้ หรือจะเดินไปรอบๆเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ไป ได้ค่ะ
อ่าเราจะเดินสลับกันก็ได้นะคะใช่ไหมคะอ่าวนไปวนมาก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกคะคุณครูเป้
แล้วก็จะมีกระโดดค่ะ
อ๋อมีการกระโดดนะคะ แต่กระโดดเราก็จะกระโดดเคลื่อนที่ใช่ไหมคะอ่าออกจากที่นะคะหนึ่งสองสาม
ออก ใช่ออกจากที่ค่ะ
อ่าและก็อีกอันหนึ่งนะคะยังมีอีกหนึ่งอย่างคือการ
คลานค่ะ
คลานนั่นเองนะคะ
คลานคลานออกจากที่ค่ะ
คลานเคลื่อนที่นะคะ เราจะมาลองคลานกันดูนะคะ เด็กๆพร้อมนะคะอ่ะ
มาพร้อม คลานไปข้างหน้า
ไปข้างหน้านะคะ
คลานไปรอบ
ไปรอบๆได้เลยนะคะ แต่อย่าให้ชนกันนะคะ
ๆคลานถอยหลัง
ถอยหลังก็ได้ อ่าโอเคค่ะเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเอี้ยงกับคุณครูเปนะคะ ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วย
ใช่ค่ะ
จะเป็นการสาธิตการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่หรือว่าอยู่กับที่เราสามารถเคลื่อนไหว ใส่กับดนตรีใส่กับเพลงได้เด็กๆ อยากจะเคลื่อนไหวพร้อมๆกับคุณครูหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะอ่ะเด็กๆลุกขึ้นยืนเลยค่ะ Are you ready?
Yes.
Yes. โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอา สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบก ซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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  ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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  ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบ โอ้ยจบฉีก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะกับการเคลื่อนไหวที่คุณครูเน่งนำมาฝากนะคะอ่าทีนี้เด็กๆก็คงจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการเคลื่อนไหวมีทั้งหมดกี่ลักษณะนะ
สองค่ะ
อ่าสองลักษณะด้วยกันนะคะ ซึ่งสองลักษณะนี้มีอะไรบ้างนะคะ
เคลื่อนไหวอยู่กับที่ค่ะ
อ่าถูกต้องแล้วค่ะ เคลื่อนไหวอยู่กับที่และอะไรอีกคะ
เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่นั่นเอง เมื่อกี้นะคะ เด็กๆก็ได้ ทำ เต้นไปพร้อมๆกับคุณครูแล้วใช่ไหมคะ จะสังเกตเห็นว่าครูนุ้ยกับคุณครูเปนะคะ ก็จะเคลื่อนไหวในท่าทางที่ เหมือนกันบ้างแล้วก็แตกต่างกันไปบ้างนะคะ นั่นก็คือทั้งเคลื่อนไหวอยู่กับที่แล้วก็เคลื่อนไหวเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้กับเพลงอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆว่างๆอยู่ที่บ้าน ก็อย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายแล้วก็เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายให้ครบเลยนะคะ เพื่อให้ กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ครูนกเอี้ยงนะคะ แล้วก็คุณครูเปนะคะ ก็ต้อง ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ